เดี๋ยวยายอมปวดยัน
เฮ้ย
เอื้อ
เอา
ยอมเลย ด่าเนี่ย
เฮ้ย เออ
แห้งมัน
จับโทรศัพท์ไปนี่นะ
โอ้ไงกล้อง
เอาเลยเนี่ย
เอาแบบเก่งแท้
ชื่อ WWE ครับพี่น้องแมว มาดู
อัดคลิปไปดิ
เฮ้ย
นานวลพบกันแม็กเตาทานครับ
เอาไปโอ้เฮ้ย บาดปาก เอาเลยเอาแถวไป ถือกันเลยครับ
เอาครับพร้อมหนึ่งสองสามเอาครับ
เริ่ม
โอ้ยอ่อนเลย
เฮ้ย ขาใส่มาวันนานวลชนะครับ
แมนมันว่าขายได้เนาะ
เอาเลย เอา
มาขาใส่
มันไม่ยอมนี่เว้ย
ขาใส่อยู่เนี่ย
นั่นแหละเก่งมาก โอ้ย
บอลเอาไปบอลไม่ยอมดิ
ขาใส่
เอาบอลบอล
ใส่เยอะกูมาก
โจทย์
ครับ
ตัดกำลังกูแล้วค่อยมาสู้
จากกล้ามันหน่อย
มาครับ ดูสีหน้าของหน้าตอนมันเบ่ง
ตอนเบ่ง
แล้ว
ศึก WWE
เออ
เจ้าโจ้ย โอ้กองมันหักเลย
1 2 3
ดูแค่นั้น
เอ้ยปล่อยมือดิสัตว์ งานปล่อยมือมา
ปล่อยมือ
ปล่อยมือ
ปล่อยมือใหญ่มือนี่ บังโจแม่งปล่อยมือกันมือหวังเนี่ย
วันมันมือผมแม่ร้อนไหมยุ่งสิไหม สิไหมร้อนนี่ โอ้โหหัวเดี๋ยวมันว่างน้ำ
เอาอยากเจอเรื่อง
เออไป
โอ้ยเจอกันหลายเดือน
นี่แม่ได้ยังกินเลย
เอาสิ
โอ้ยยังกิน
นานนี่
คือพี่พบกันใหม่
มันลาไหม
เอาแล้วครับ เอ้ย
เจ็บที่หลวงครับ
ตังต่ออีกก่อย เฮ้ยแล้ว
เฮ้ย
ซอกจับตัว
เบ้เบ้ มันไม่ยากมันไร เอาไม่ครับ
เอาไป
ก็ดิ
อันนี้กล้อง
ด้วยครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เอ้ยว่ายอมครับ เอาอย่าไปไหนหรอก
เลย
มาฟองดิ
มันขายอะไรวะ
มาเอามา
ฟองกู เกิดมามึงยังคุยแม่งนะ
ไป ตัวแท้นี่ของแท้
จะมา
ปั๊มข้อดูปั๊มข้อดูจะข้อเอียง
เขาบอกปั๊มคอมันซักโบ้เลยนะเว้ยแก่สูงเลย
เอา ดูนะ
เอ้ยจับดีๆว่าจะฟ้ากว่า
เริ่มเอ้ย
นี่กูต้องนี่กูมาลอง
เออ
เอาเดี๋ยว
โอเค
ไม่
ยังไง
นักแข่งยังเอามันมึงเบิ้งเนี่ย
เอาให้
เดี๋ยวผมเป็นกรรมการครับ ครับ
ต้องให้ผม
เดี๋ยวครับชนกัน
เฮ้ยสอบต้องให้ตรงสอบต้องให้ตรง
ให้ตรงกันครับพร้อมเอาเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปห้อง
เกิด
บาดโอ้พูดหน่อยนี่ไหม
มันโน้มตัวลงไปครับ
นุ่มมาก
มันก็ต้องนุ่มดิ
จับไม่มันดีเดี๋ยว
อ้าว
ไม่
มากกันแผลมันได้จังไหน
ขอใหม่กันนะ
เดี๋ยวกูแก้ให้ไหม
โอ้แผลเกิดได้ไงวะ
คุยหน่อยแห้งไหม
ได้
ว่าสูงนั่นไปเลยคน
เออ
บ้านมันดู
ลงไปดิ
ลงไปดิ ลงมาเอาเลย
แต่ว่านี่กูเลย
มันแข็งแกร่งเลยลงสี
มันยอดของเขาดูเว้ย
มีมาอ๋อ ที่ไหนได้แล้วออกไปทางใต้เลยทางใต้
ไม่ไปดิไม่จัดการมัน เอ้ย
เก็บอาโอ้โห
ไม่ได้เอาขาเข้าเว้ย
แข่งคุณบอก
โอ้ย โอ้ย หน้าเดียวดูหน้าเขาเดียว
อ๋อบอกกูบอกแต่ว่ามันเอามาดิ
มันไม่เลยมันเข้ามา
บอกกูแล้วเรื่องรัวบอกแต่ว่าเอาไปได้รัว ไม่ คือจะเงินนั่งไหน
มึงต้องเจอลูกเราก่อน
นั่นแหละ
ผู้ชิงไงผู้ราชิงไง
ผู้ราชิง
ผู้ราชิงมีผู้ราชิง
โอ้ยยามยังโบ
หนึ่งสองเอ้ย
เบาอี
ว้าว
บาดปืนบาด
มืดเลย
นี่ มาควานเดียว
บักอามมา
เดี๋ยว
เดียว
เดียว
เดี๋ยวเอาบางอันบางอันนี้
เอา
โอ้โหยาวสวัสดี
คนที่มันยามอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
น้องเพียงกัน
ว้าวลูกน้องพี่เนี่ยมาแบบนี้
เฮ้ยต่อยกันได้ป่ะ
เล่นที่อะไรนี้
บักอามอย่าแย่
ไปเด้อไปเด้อ เฮ้ยเกิดเอาเลยเกิดมันดำ
ปั๊มว่ากับไอ้กับปั๊มมาเบียงคือตัวบอลกัน
โอ้ยจะมันอยู่กูเนี่ยมันอยู่กับเก้ง
อยู่บักอาม อยู่บักอามก็อยู่บักอาม
จับไม่ได้
อย่างเดียว
ก็บักเนี่ยกูก็บัก ย่าน
เอาไม่เดี๋ยวเก็บก็มี
จับผมไปกู
มึงยานเหรอมึงยานเหรอ
เอา
โอ้ยจับไปอยู่มือนี้ไปจับไป
โอ้มึงไม่เอา
พอดูกันยังมึงงาน
เออก็ยิงมึงอย่างนั้น
ไอ้กู อันนี้เดี๋ยวที่ ฮะคุณทีเลยปู่มึงเดี๋ยวมึง
เดี๋ยวมึง เอาละ
เฮ้ยสอนเดี๋ยวสอนก่อน สอนให้มันตรงกันจังหน่อย
วัดวัดวัดนี่
เฮ้ยยังเบียกไปยังเบียกไปนั่นสอนให้มันตรงให้อยู่ตรงกลาง
เปียกแน่นอนจีกระปอม
ได้เอา
บักคำเปียกเป็นอยู่บ่
ความไปความไป
เอาเลย
เอาเมีย
โอ้ย
มา ลงสี
มาแต่ออกแห้ง
ตาทอแค่นี้ตาพ่อลง
มันต้องอย่างโอ้ยบ่ได้ความเลย
ก็ไปแบกแกมือมา
แม่แก้มือแล้วส่งลูกน้องไปครับ
มือซ้ายมือขวา
หนึ่ง
อ้าวครับอ้าวครับอ้าวโซ่ครับโซ่ครับ
เอ้ย
โซ่ดีฮะ โซ่ดีฮะ เป็นนั่ง
ว้าวแล้ว
พูดไปเลย
เฮ้ย เอาไอ้พ่อ
มันยันมา
เฮ้ย
มันสูดมา
มันสูดมา
ห้ามพูด
เออ
ห้าม
ยัดไว้ยัดไว้โจยัดไว้ เอาไหมเอาไหม เป็นการซ้อมที่ดีมาก
เอาสองตรงที่ล่ะ ตรง
หนึ่งสองแล้ว
แม่ไป บุกพลังมา
เอ้ยไอ้ยะ
มันเยอะ
ว้า เนี่ยจะยอมแม่ ยอม เออ
ไม่ได้บักเกลือยังไงเหรอ
เฮ้ยไปเก็บแห้งเลย
ยัง ลำโบมันยันลำโบ
เออเออ เฮ้ย
เฮ้ยยังกูยังกูไม่ได้กูเลย
ปั้นหมดนั่น
อยู่ที่กระบอกมันเรียกว่าเหรอ
มังมาเลย
พลังโอ้ยความแม่หนึ่งสอง
ไม่ดีมันนอน
ความแม่อยู่เนี่ย
อ๋อ
ไปโอ้โห
มีพลังไหม
เอาหนึ่งสองหนึ่งโอ้ยได้
โอ้บอกนี้มันแบบ
โอ้ยเก้าเยี่ยเฮ้ย
เออ ไปไปไป อ่า
เจอลูกน้องเราไปยังไงอ่ะเนี่ยโอ้ยไม่เจอลูก
โอ้ยกูมองมันเสียแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
สามนี่เสียเบิร์ดเดี๋ยว
เอากันลูกพี่อ่ะมึงเจอลูกน้องแท้มึงยา มึงยาบอกลูกสร้างเจ็บ
เก้อไปหากูมึงไม่อีกไป พูดเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านนี้ก็ยากก็ยาก
จำสักว่าปะ
จำสักว่า
เอา ชิงไว้มาแล้ว
เฮ้ยนี่บ้านตลาดแย่งไอ้ดิ
อันนี้คือ ตัวสองอันนี้ตัวสามตัวปานกลางเขาอันนี้ตัวปานกลางตัวปานกลางแค่ปานกลางเพาะไป เอาอย่างคืองานจังสิ
เอาไปโอ้ยอยู่ก็ลุยลายลุยลาย
อ๋อจับพนัน ยายกศอกครับยายกศอก
หน่วยยากเลยเนาะ
เต้เนี่ย
ไป
ที่มาตาย เอายังมาเป็นเพียง สร้างมาเสียง อีกว่าอะไรนี่ก็
ได้เราเกอร์ดิเกอร์ เราลูกพี่มากเราลูกพี่มากนั่นน่ะ ได้เรามา พี่
มาลองดิ
หนักโจ้
เอาดีๆไว้กรรมการให้นะ
หนักโจ้หนักโจ้
บอลไกล
บอลไกล ตามเกมได้เนาะถอดแมสอยู่เลย
เดี๋ยวไป เฮ้ยยังมึงอย่างไร ไม่เดี๋ยววางหันก็
แย่งได้เอาเจ้าอยู่
เอาไปที่ไป
หนาวโหดเนาะ เออ